มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดเวลาแข่งนักตบทีมสาวไทยเจอกับแคนนาดาพรุ่งนี้นะคะ แฟนวอลเลย์บอลนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอเลยค่ะ นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้ารอบสองในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women World Championship สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศโปแลนด์ได้สำเร็จนะคะ โดยนักตบลูกยางสาวไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง มี สิบ คะแนนคว้าอันดับที่สองของกลุ่มเอาไว้ได้ และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยการอยู่ในกลุ่ม F นะคะ ร่วมกับตุรกีโปแลนด์ แล้วก็โดมินิกันจากกลุ่ม B แล้วก็ สี่ ทีมจากกลุ่ม C ประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกา ทีมอันดับหนึ่งของโลก เซอร์เบีย ทีมอันดับห้าของโลก เยอรมนี ทีมอันดับสิบสองของโลก แล้วก็แคนาดา ทีมอันดับสิบห้าของโลกค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในรอบต่อไปนะคะ นักตบสาวทีมชาติไทยมีดังต่อไปนี้ค่ะ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติแคนาดา ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเยอรมนีนะคะ ส่วนวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเซอร์เบีย วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ